ถ้วยร้อนๆ มา แล้วก็ไปชงของเราอยู่ข้างนอก 100 กิโลพักครั้งหนึ่ง 100 กิโลพักครั้งหนึ่ง ไปถึงบ้านพักสามครั้ง ไอ้สามีก็บอกว่า ไม่กลัวอะไรหรอก กลัวรถน็อกหรือรถยางระเบิดกลางทุ่ง เพราะว่ากว่าจะผ่านอำเภอหนึ่งอะมันตั้ง 50 กิโล มีแต่ทุ่งนา ก็เลยไอ้พูดกันก่อนจะไปบ้านนะ พ่อ แล้วทำยังไงพอเราไปถึงนี่ มันน็อกได้นะ แต่เคย 10 ปีเนี่ยเคยไปเนาะ มันนั่งท่าเดียวนะปวดหมดเลยแถวนี้น่ะ ปวดแบบลงรถแล้วสลบเลยอ่ะ พอไปถึงบ้านก็ไปถึงอำเภอหนองสองห้องก็ไปแวะกินข้าวหมูแดงอยู่ไอ้หน้าโรงพยาบาล พอกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปต่อ พักสัก 10 นาทีก็กินกาแฟกินอะไร กดกาแฟเซเว่นออกมาแล้วเราก็มานั่งกิน ก็ไปต่อ เอ้า เขาพูดกันว่า เอ้า พ่อเราทำไมไม่เหนื่อยเหมือนแต่ก่อนนี้ ก็ไม่เหมือนปวดหลังปวดเอวเลยนะ อ่ะ พอไปถึงเมืองพล พ่อแวะไหม ไม่เป็นไรหรอก ใกล้จะถึงบ้านเราแล้ว เหลืออีก 20 กิโล ทนเอาหน่อย แต่ว่าอย่าหลับก็พอ ถ้าหลับตกรถตาย พอไปถึงบ้าน 2 ทุ่มก็ถ่ายรูปให้ลูกดู เอ้า ลูกสาวว่า เอ้า สองคนตายายนั้นไปไหน บอกว่ากลับบ้าน เอ้า กลับยังไงไม่เห็นพูดอะไร ถ้าพูดให้เขาฟังเขาก็ไม่กลับเนาะ เพราะเราว่าพรุ่งนี้เราต้องไปเซ็นที่อำเภอน่ะ ไป อ้าว พอตื่นขึ้นมาก็ตื่นปกติละ ตี 5 6 โมงตื่น ตื่นแล้วก็หุงข้าวใส่บาตร อาบน้ำอาบท่า 8 โมงครึ่งออกจากบ้าน ออกจากบ้านก็ไปอำเภอ ไปอำเภอแล้วไปทำธุระอะไรเสร็จ เอ้า พ่อเราทำไมไม่เหนื่อยเหมือนแต่ก่อนนี้ กลัวแต่น็อก กลัวแต่ลุกไม่ขึ้น กลัวแต่กลับบ้านไม่ได้ กลัวจะไปนอนค้างอยู่อีก 2 วัน 3 วันเนาะ พอแต่ทำธุระเสร็จ 3 โมงเช้า ตีรถกลับ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ 100 กิโลพัก 100 กิโลพัก พอมาถึงบ้านนะแม่ พอมาถึงบ้านใน เพราะว่ามันออกเช้าเนาะ ถึงบ้านบ่าย 3 โมง แล้วก็มานั่งเสียบหมูต่อว่าจะขายพรุ่งนี้ แฟนก็บอกว่าไหวไหมล่ะ ก็ไหวอยู่ ก็ไม่เห็นมีอาการอะไรนะ มันไม่เหมือนแต่ก่อน บอ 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 เอ้ย ตอนไป 10 ปีครั้งแรกอายุยัง 50 เนาะ ตอนนี้ก็ 60 เอ้า แล้วทำไมพวกเราต้องปกติ เฮ้ย ก็เลยนึกว่า สงสัยพ่อเรามาเจอสินค้าดีๆ แน่ๆ เลย เพราะว่าเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Best Power เนี่ย ขนาดว่าใช้ไม่กี่ตัวนะ สุขภาพเรายังแค่นี้ ก็เลยมานึกว่า พ่อ ยังไงก็คุยกับลูก ต้องปิดเอ็มให้ได้เลยเนี่ย กลับมาบ้านเนี่ยคุยกับลูกเลย ปิดเอ็มให้ได้เลย เอา ก็คุยกับลูก ลูกก็ว่า เออ แม่เอาสิ ทีหลังอย่าไปมอเตอร์ไซค์นะ เดี๋ยวมีอะไรก็ไปดูรถ ไปดูรถ ลูกบอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบค่างวดเอง สาวว่าอย่างนี้ นี่ก็ เอา ก็เลยนอนคุยกันเนาะ ขึ้นไปนอนว่า โอ้ พ่อ นี่เรามาเจอ ไอ้พ่อได้ยินไหม เขาว่า ใครเจอเราคนนั้นโชคดี